สวัสดีครับ อยู่กับผมอยู่เกมเมอร์ทีวีนะครับ ก็ อยู่ในเกม Crisis Action นะครับ จะมาเริ่มกันเลย เล่นดูสิ ช่วงช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยมีนะครับ ไม่ค่อยมีก็ต้องขออภัยครับ โอเค เริ่มกันเลยว่าจะอัดได้เดี๋ยว ไม่ต้องสนใจแล้วไปเลย ด่านนี้ก็ต้องสไนอะ สไนอยู่ไหนวะ สไนสไน เอาไปสิ ก็ซ้ำมันก่อน เอ๊ะ เน็ตร่วงเหรอ เอ๊ะ อืมช่างแม่ง ลุยกันเลย กับด่านนี้แหละ กดกดเร็วเร็วเร็วพวกโง่กด โอเค อืม นี่ไงสไน มันจะไม่ได้เอามาแล้ว เอ้า ไปซะงั้น แม่งถือว่าเราหลุด เอ้ย เอ้ย ทำไมสไนไม่ค่อยถูกวะ เป่าแมงทราย อืม โอ้ไอ้ไหนยิงอ่ะ อุ้ย ซื้อเลย เล่นนานเฮลิคอปเตอร์ ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว พวกโง่ขึ้นเร็ว โอ้ยอู้แม่งโดน อาร์ พี จี ถล่ม นี่เสียดาย เอาอันนี้ก็ค้าง แตกเลย เออพึ่ง โจมตีมันเลย จริง ระวังข้างล่างนะอืมสงสัยไม่รู้หรอก อืม หาดูให้ทั่วหาดูให้ทั่วดู อันนี้หนึ่งต่อสองอยู่ครับดูที่ใครจะชนะ ดูสิ โอ้โหโอ้โห แพ้ คราวนี้แพ้แน่นอนเลย โดนเงี้ยโดน อาร์ พี จี ก็ถล่มแน่นอนเลย ต้องจัดการสูญญากาศข้างล่างให้หมดก่อน แม่งหลบได้ไงวะ เอ้ยอุ้ยอุ้ยหล่น นี่เสียดาย อุ้ย เสียดายจังเฮ้ย เอามาเอามาแก้ตัว เอาหัวหน้าดีวะ เอาเร็วๆกดเลยพวกเงาะ เร็วเร็ว เออ มันไฟสองต่อสองมา ไฟสองสอง มาเลยงัว แม่งยิงแม่งขี้กระเจิงเลย เอา อาร์ พี จี ไปกิน โดนเต็มเต็ม ไอสัตว์ อะไร ครับเย็ดเคได้ไปแล้วตัว อืม โอเคขึ้นเลย ไปสิ อืมไฟมันได้สองคนแล้ว ตกไปแล้ว เรียบร้อยโหลดกระสุน เรียบร้อยครับตกไปชนะเรียบร้อยเอ้า แม่งยิบหาย เอ้ย ตุ้มเรียบร้อย ให้สองให้สอง เอาไปเลยเฮลิคอปเตอร์ เอาไปแดก ตุ้มเรียบร้อย อันนี้โดนแล้วปลดเวอร์แล้ว เรียบร้อย impossible เอาขีปนาวุธไปแดก มันอยู่ไหนวะ เอ้ย มันเฟี้ยวยิบหายเลยตัวนี้ เอ้ย เอาขีปนาวุธไปแดก เอ้ย ขีปนาวุธไปแดก ในสัตว์อยู่นั่นใช่ไหม มึงใช่ไหม เรียบร้อย โอ้โห ชนะใสสะอาด สงสัยจะไม่สะอาดเท่าไหร่เปื้อนเลือดหมดเลย มาต่อ มาเลย มาเลย กด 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 โลโลโล คนเดียวก็ได้ โอ้โห อืม ปืนนี้จกได้แล้ว ตอนนี้ก็กำลังใช้ เอ้ย ตายเรียบไม่สนนะ เอ้ย เรียบร้อยครับ <laughs> เออ ฟุกโดนเฉย ไปเลย แม่งตายสองยิบหาย จะตกไปทำขี้แตกเลยวะ เรียบร้อย เอ้ย เรียบร้อย โซควีซี่ครับ เฮ้ย ธนู เอ้ย เรียบร้อย กินขาดเลยเย็ดเข้ ต้องรีบจัดการเลยแม่งขีปนาวุธบินมาไม่รู้ตัวอีก จำลงไปทำไมวะ กระสุนไปสักที ไปสักทีสิ เรียบร้อยครับ จำมาเนนิ่ง ยิงคิลเลอร์เลย ตอนนี้เหนือมนุษย์แล้ว มันอยู่ไหนวะ อ๋อ นั่นไง นั่นไง เห็น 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 มีโอกาสแพ้ อือหือ โหลดกระสุน อยู่ไหน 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 เป่าแม่งหัวกระจายเลย โอ้ย ขีปนาวุธ อยู่ไหน ไอ้สัตว์ เย้ ชนะแล้ว เย้ อือหือ ยังใสสะอาด ตาเดียวพอเลย อือหือ เจอ เจอ เอ้ย ยุงกัด อยู่ข้างนี้เอง อ้าว ไม่ทัน โอเค เริ่มเลย ชนะอีกตาให้ดูเลย อย่างกับว่าโกงให้ดู เรารีบขึ้นมา ตกซะมึง ลีก ลีกดิ อุ้ย แค่เงี้ยง ตายเพราะขีปนาวุธตัวเอง เฮ้ย ลบลบลบ ลบดิ อุ้ย เหี้ย ยิง กระหน่ำแม่งเลย มันล่วงสองครับ ได้เปรียบ ได้เปรียบชนะ ชนะแน่นอนเลย ดูให้ทั่ว ดูให้ทั่ว อยู่ไหนวะ ทำไมบักอย่างวะ สงสัยยังมันแก้เกม ยิงมันดิ ยิงสับ ยิงสับ ไม่เป็นไร ก็ตายอ่ะ โดนเอาเปรียบนะ โอ้โหย เอ้ย อ้าว อ่อยให้ อ่อยให้ตาหนึ่ง เห็นวะ ฮอขึ้นไปในฮอเลย ขึ้นอย่าบังนะ จะไล่ไปขายถั่วนี่แหละ โอ้ย เอ้ย เอาไปแดก อืม ไอ้ห่า ไอ้ห่า ไอ้ห่ากับอีห่า เอ้ย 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 เรียบร้อยครับ กินสาม กินสาม เอา เออ นั่นไงฮอ ขึ้นฮอโดยด่วน เย้ เออเจอฮอเหรอ ขึ้นก็ขึ้นมาดี เรียบร้อยเบ๊ะเลย ยิงมัน <laughs> โดนตลอดเลย อุ้ย ยอมยอม ยิง อยู่บนฮอตัวหนึ่ง อยู่บนฮอตัวหนึ่งใช่ปะวะ บนฮอตัวหนึ่ง ล้างล้าง อืม รู้จักภาษาจีนพิมพ์มานานแล้ว ระวังหลังนะมึง นั่นไง ให้ยอมยอมให้ตาหนึ่งพอ อืม กินขาดให้ด้วย อย่าขึ้นมาเยอะสิ โอเค ฮอตัวหนึ่ง ฮอตัวหนึ่ง ตูม ลีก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  บอกให้ลีก ตูม ไหนอีกวะ เฮ้ย โดนไปแล้วครึ่งนัด เฮ้ย ข้างล่างตัวหนึ่ง งอกพวกเรานี่ว่า เอ้ย โดนเว้ย ตั้ม บักครับหล่นตัวหนึ่งเลย ชนะ โอเค ดูซิใครจะชนะละตอนนี้ เอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น อย่าขึ้นมาเยอะตานี้ ไปเลยมึงอะ นี่เจอฮอฮอบนฮอกระหน่ำ อาร์ พี จี ไปเลย เออ อืม ตับตับอะไรล่ะ ตับตับอะไรล่ะ